ห้า คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับการล้างหน้าอย่างถูกวิธี ใครอยากรู้เคล็ดลับการล้างหน้าต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าทรายได้รวบรวมคำถามเกี่ยวกับการล้างหน้าอย่างถูกวิธีสำหรับทุกๆสภาพผิวทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะ โดยทั่วไปแล้วเราควรล้างหน้าวันละสองครั้งตอนเช้า เราควรล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้า และสำหรับก่อนนอนเราควรทำความสะอาดผิวด้วยครีมเช็ดเครื่องสำอางก่อน แล้วก็ตามด้วยเช็ดด้วยโทนเนอร์ และค่อยล้างด้วยโฟมล้างหน้าค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะสำหรับวันชิลๆในวันเบาๆแบบนี้ทรายแนะนำให้เช็ดด้วยโทนเนอร์แล้วก็ล้างโฟมล้างหน้าได้เลยโดยทำความสะอาดวันละสองครั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ ทรายอยากให้หลีกเลี่ยงนะคะคนที่ผิวแห้งมากเกินปกติไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าประเภทโฟมแนะนำให้ใช้เป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงการทำลาย skin barrier ซึ่งเป็นสาเหตุของผิวแพ้ง่ายค่ะ สำหรับคนที่ผิวมันเกินปกติทรายแนะนำให้เพิ่มการล้างหน้าอีกหนึ่งรอบคือตอนบ่ายค่ะเพื่อเป็นการลดความมันส่วนเกินในระหว่างวันนะคะ ไม่แนะนำเลยค่ะไม่ว่าผิวคุณจะมันแค่ไหนก็ตามอย่าล้างหน้าเกินวันละสามครั้งนะคะเพราะมันจะทำให้ผิวคุณเสียสมดุลแห้งแดงอักเสบเป็นสิวและริ้วรอยได้ง่ายๆเลยนะคะจบแล้วนะคะสำหรับห้าคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับการล้างหน้าสำหรับใครที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการล้างหน้าสามารถพิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะพิมพ์คำว่าล้างหน้าเดี๋ยวทรายจะให้น้องๆทีมงานส่งคำแนะนำไปให้อย่างเร็วที่สุดเลยค่ะติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ